เดี๋ยวกันนะ ทำไมแบตเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไป
เหลือแบ่งให้เล่นเกมด้วยนะ
เจ้าเนื้อละมุน
เจ้าเนื้อละมุน
เจ้าเนื้อละมุนเอย
เจ้าเนื้อละมุนเอ๋ย
เก็บดอกพิกุลบานเย็น
เก็บดอกพิ ยุน พิกุลเหรอ
ขอโทษขอโทษเอาใหม่ เก็บดอกพิกุลบานเย็น
เก็บดอกพิกุลบานเย็น
เก็บมาร้อยกรอง
เก็บมาร้อยกอง
กรอง
กรอง
ให้แม่ทองข้าเล่น
ให้แม่ทองข้าเล่น
เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอย
เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย
โอเค ต่อไป เจ้าเนื้ออ่อน
เจ้าเนื้ออ่อน
เจ้าเนื้ออ่อนเอย
เจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย
พอเอานิ้วชี้ด้วยได้ไหม อ้อนแม่จะกินนม
อ้อนแม่จากกินนม
แม่อุ้มเจ้าออกชม
แม่อุ้มเจ้าออกชม
กินนมแล้วนอน
กินนมแล้วนอน
เอ้ยเอาใหม่ กินนมแล้วนอนเปลเอย
กินนมแล้วนอนเปเอ่ย
พอลองอ่านเองสิ นี่เอาตั้งแต่ตรงนี้นะ
เออ
อ่ะ เอาตั้งแต่ฉันรักแม่ไหม
เออ
อ่ะโอเคอันนี้ก็ได้เจ้าเนื้อละมุน
เจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอ่ย เก็บดอก
พออิพิ
พออีพิ กอ อุ รอ
กุล
กุล เก็บดอกพริกุล บานเย็น เก็บ มา ร้อยกอง
มีรอเรือด้วยนะ ออกเสียงควบกล้ำให้ชัดเจน
ให้แม่
กรอง
กรองให้แม่ทอน ข้า
ทอง ทอองอทอง
ทอง ทองอทองข้าเล่น เนื้อเย็น แม่คนเดียวเอ่ย
เก่งมาก ต่อไปเจ้าเนื้ออ่อน
เจ้าเนื้ออ่อนเจ้าเนื้ออ่อนเอ้ย เออ
สะกดสิ
อ
ออ นออน ไม้โทอ้อน
ออ่อนออ่อนไม่โทอ่อน อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้า
อ
ออก
ครับ
ชม กินนมแล้วนอนเปลเอย
เก่งมาก